ที่ไหนครับเราได้เห็นด้วยว่าภาพออกมา ภาพออกมาเยอะเลยครับสวยนะ
สวัสดีครับในช่างใหญ่
สวัสดีครับ
นี่คนทำหุ่นใช่ไหมครับเนี่ย
ครับผม
โอ้โหสุดยอดเลยเคยเห็นในทีวีโอ้โหฝีมือมากเลยครับได้ใจอลังการเลยแล้วมีคนไหนมั่งครับที่ทำ
นี่ครับทีมงาน
ทีมงานใช่ไหมคนไหนที่ทำเยอะกว่าเพื่อนครับ คนไหน
เท่าๆกันครับ
น้องๆใช่ไหม
อันนี้ๆเจ๊
ลูกพี่ให้น้อง เจ๊อ๋อสุดยอดสุดยอด นี่ดาราหน้ากล้องครับสุดยอดเลยโบโบ้ใช่ไหมโบโบ้
จัมโบ้
จัมโบ้โอเคจัมโบ้สุดยอดมากจัมโบ้
จัมโบ้บอล
สุดยอด เอาประกาศชื่อหน่อยครับพี่ใหญ่ เยี่ยมมาก
โตครับ
โตหุ่นยนต์นะครับ
โตหุ่นยนต์นะครับ
พี่โตหุ่นยนต์นะครับ สุดยอดมากครับรามอินทรา 60ครับ พี่โตหุ่นยนต์ ฝีมือมากครับ ขอบคุณมากครับ ฝีมือพี่โตหุ่นยนต์นะครับ สุดยอดมากครับระดับฝีมือ
ที่ไหนครับเราได้เห็นด้วยว่าภาพออก ภาพออกมาเยอะเลยครับสวยนะ
สวัสดีครับในช่างใหญ่
สวัสดีครับ
นี่คนทำหุ่นใช่ไหมครับเนี่ย
ครับผม
โอ้โหสุดยอดเลยเคยเห็นในทีวีโอ้โหฝีมือมากเลยครับได้ใจอลังการเลยแล้วมีคนไหนมั่งครับที่ทำ
นี่ครับทีมงาน
ทีมงานใช่ไหมคนไหนที่ทำเยอะกว่าเพื่อนครับ คนไหน
เท่าๆกันครับ
น้องๆใช่ไหม
อันนี้ๆเจ๊
ลูกพี่ให้น้อง เจ๊อ๋อสุดยอดสุดยอด นี่ดาราหน้ากล้องครับสุดยอดเลยโบโบ้ใช่ไหมโบโบ้
จัมโบ้
จัมโบ้โอเคจัมโบ้สุดยอดมากจัมโบ้
จัมโบ้บอล
สุดยอด เอาประกาศชื่อหน่อยครับพี่ใหญ่ เยี่ยมมาก
โตครับ
โตหุ่นยนต์นะครับ
โตหุ่นยนต์นะครับ
พี่โตหุ่นยนต์นะครับ สุดยอดมากครับรามอินทรา 60ครับ พี่โตหุ่นยนต์ ฝีมือมากครับ ขอบคุณมากครับ ฝีมือพี่โตหุ่นยนต์นะครับ สุดยอดมากครับระดับฝีมือ
พอพักก่อนพักโอเค เพื่อนเจ็บไม่ต้องยิ้ม เพื่อนเจ็บให้แกยิ้มเลยต้องถามว่าเป็นไรเป็นไรใจเย็นใจเย็นมาเร็วเร็วเร็ว ดีมากแล้วดีมากแต่ต้องเร็วต้องเร็วเพราะเพื่อนเจ็บเนี่ย ตกใจน้อง ตาเนี่ยขอสองมือเลย เอาห้าหกมือเลยครับเอามือใหญ่ที่สุด
นะ ปล่อยเลย สองมือขึ้นเลย
เอา น้องเพชรขาวบินหันหน้ามา
หันมา
เพื่อนเจ็บอย่ายิ้มนะเฮ้ยเป็นไรเป็นไรเป็นไรเฮ้ยไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลอย่างเงี้ยว่าไปโอเคพอ